ที่ Commaison พัฒนาการ สามสิบสอง กันค่ะ
Commaison พัฒนาการ สามสิบสอง เป็นโครงการบ้านหรู บ้านเดี่ยว สามชั้น ที่ตั้งอยู่ที่ซอยพัฒนาการ สามสิบสอง นะคะ ยังอยู่ในเขตสวนหลวงกรุงเทพของเรานี่เองค่ะ โครงการนี้นะคะ มีบ้านทั้งหมด ยี่สิบ หลัง พื้นที่โครงการทั้งหมด สิบ ไร่ค่ะ พื้นที่และขนาดของบ้านแต่ละหลังนะคะ จะมีความแตกต่างกันมากๆ เป็นการออกแบบบ้านที่หรูหรา ผสมผสานความทันสมัย และความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆไปเลยค่ะ ภายในบ้านนะคะ จะมีกันถึง หก ห้องนอน และทุกห้องนอนค่ะ จะมีห้องน้ำในตัวทุกๆห้องเลยนะคะ ห้อง Master Bedroom ก็จะมีอ่างจากุซซี่ด้วยค่ะ ดีไซน์หรูหราพร้อมสุขภัณฑ์ระดับพรีเมียมมากๆค่ะ ทุกๆห้องนอนตกแต่งไว้อย่างหรูหรา Luxury แถมในห้องนั่งเล่นนะคะ ก็ยังมีเพดานที่เป็น Double Volume หรือว่า Living Room นะคะ ตามชั้นต่างๆนะคะ ก็เป็น Double Volume ให้ความรู้สึกโปร่งมากๆค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เน้นความโปร่ง ความโล่ง หรูหรา Luxury ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Home Theater หรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะ ตกแต่งไว้ให้อย่างดี อย่างหรูหรามากๆค่ะ ดีไซน์เป็นโมเดิร์น เรียบหรู พร้อมวัสดุพรีเมียม เช่น หินอ่อนธรรมชาติ ไม้สักนำเข้า กระจกบานใหญ่จากยุโรป เพื่อให้บ้านค่ะ มีความโอ่โถงและโปร่งโล่งนะคะ มีพื้นที่พักผ่อนที่มีสัดส่วนเชื่อมต่อกับธรรมชาติ พร้อมใช้ระบบ Smart Home Automatic ค่ะ ควบคุมในเรื่องของไฟนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ม่าน ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ กล้องวงจรปิดรอบบ้านนะคะ เชื่อมต่อกับมือถือ หรือว่าจะเป็นระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวภายในบ้านนะคะ ก็มีให้พร้อมเสร็จสรรพเลยค่ะ ตกแต่งไว้แบบพรีเมียมในทุกๆห้องทุกๆชั้นนะคะ ตอบโจทย์คนที่ต้องการคฤหาสน์หรูหลังใหญ่กลางใจเมือง สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนสายหลักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทองหล่อ เอกมัย ถนนพระรามเก้า ถนนพัฒนาการ หรือว่าจะเป็นห้างดังต่างๆนะคะ ในพื้นที่ใกล้เคียง หรือจะเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะ หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาล ซึ่งก็อยู่ในละแวกเดียวกันนะคะ ทำให้มีความสะดวกสบายมากๆค่ะ พื้นที่ภายนอกนะคะ ในเรื่องของสระว่ายน้ำก็เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ สวนสวยสไตล์รีสอร์ทให้ความร่มรื่นและความเป็นส่วนตัว ที่จอดรถนะคะ สามารถจอดได้ สี่ถึงหก คันกันเลยทีเดียว พร้อมกับ อี วี Charger รองรับกับรถยนต์ไฟฟ้า มีไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวนนะคะ ที่เชื่อมต่อกับห้อง Living Room ต่างๆนะคะ มีความเป็นธรรมชาติหรูหรานะคะ Luxury กลิ่นอายสไตล์โมเดิร์นนะคะ มีให้เห็นนะคะ ทั่วบ้านมากๆค่ะ ห้องนอนต่างๆค่ะ แยกเป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็พรีเมียมค่ะ มีห้องแม่บ้านสองห้องด้วยนะคะ ก็แยกไว้เป็นสัดส่วนเช่นกันค่ะ และห้องโฮมเธียเตอร์นะคะ ระบบเสียงก็เป็นแบบรอบทิศทางนะคะ หรือว่าจะเป็นห้องออกกำลังกายนะคะ ห้องทำงานต่างๆที่มีดีไซน์โมเดิร์นเชื่อมต่อไปกับธรรมชาติด้วยนะคะ ห้องรับประทานอาหารขนาดใหญ่มากๆค่ะ ทำปาร์ตี้ได้เลย หรือว่าจะเป็นห้องเก็บไวน์ที่มีห้องควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติด้วยนะคะ สามารถรองรับเพื่อนฝูงที่ต้องการมาที่บ้าน ปาร์ตี้สังสรรค์ได้แบบสบายมากๆค่ะ มีทั้งโซนรับแขก โซนส่วนตัว ห้องรับประทานอาหารนะคะ หรือว่าห้องโฮมเธียเตอร์ที่แยกเป็นสัดเป็นส่วนค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารนะคะ สามารถรองรับได้ถึง สิบถึงสิบสอง ที่นั่งกันเลยทีเดียว คฤหาสน์หรูหลังใหญ่พรีเมียมขนาดนี้นะคะ อยู่ใจกลางพัฒนาการนี่เอง ใครที่ต้องการซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ๆ ใจกลางเมืองนะคะ แนะนำที่ Commaison พัฒนาการ สามสิบสอง ได้เลยค่ะ พื้นที่ใช้สอย เก้าร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร ส่วนกลางนะคะ ฟิตเนสคลับเฮาส์หรูหรามากๆค่ะ ต้องการเยี่ยมชมโครงการ Commaison พัฒนาการ สามสิบสอง นะคะ สามารถทักแก้วเข้ามาได้เลยนะคะ Kaew Mejai Estate ค่ะ ทำนัดเยี่ยมชมกับแก้วได้เลยนะคะ